วันที่37โอ้พระเจ้า เช้า โอ้โห วันนี้เนี่ยเราต้องออกเดินทางแล้ว สายไม่ได้แล้วเพราะว่า ไอ้ ม้าของเราเนี่ยตายไปแล้วยังดีที่ยังมีอานใหม่เดี๋ยวเราค่อยไปเอาม้าตัวใหม่นอกเมืองนะ โอเคเตรียมอาวุธให้พร้อมก่อนนะครับตอนนี้อาหารอาวุธ ยานะครับ เอาให้พร้อมเลยกระสุนโอเค เพราะว่าปลายทางข้างหน้าเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับว่าจะมีตัวอะไรโผล่มา พระเจ้า โอเคปืนพร้อม <coughs> อาหารพร้อม กระสุนพร้อมโอเค ของเยอะมากแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยผมอยากเจอกระเป๋ามากๆเลยนะครับเพราะว่ากระเป๋าผม3ใบเนี่ยมันจะเต็มแล้ว ปล่อยไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันหนักแล้ว ถ้าปล่อยเนี่ยผม ไม่มีของเก็บแล้วนะครับกระสุนเนี่ยต้องใช้จำนวนมากเลย ซึ่งถ้าผมพบกระสุนนั้นแล้วก็ไม่มีกระเป๋าเก็บมานะครับก็ ซวยเลยนะครับเพราะว่าผมอยากจะเก็บโกยกระสุนให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะว่าเวลาคราฟเนี่ยมันต้องใช้ทรัพยากรแร่มากเลยนะครับโอเค สวมชุดเกราะ อาวุธพร้อม อาวุธยิง sniper น้ำยาฟื้นฟู อาหารน้ำ โอเคเดินทางเลยเริ่มดูแผนที่นะครับก็ต้องไปทางนี้สินะ ดินแดนนี้มันช่างแห้งแล้งมากๆเลยนะครับ โอ้ ผ่านดินแดนนี้คงจะเป็นเมืองหิมะนะครับโซนหิมะตกนะครับนั่นไง โอเคตรงนั้นมีเต็นท์อยู่นะ หวังว่ามันจะมีอะไรให้เราบ้างนะที่เต็นท์นั่นน่ะ มันมีของอยู่ด้วย ต้องไปดูแล้วล่ะ นั่นสินะโหเป็นหมู่บ้าน ในเมืองแห้งแล้งนะ หวังว่าจะเจอผู้รอดชีวิตนะ นี่มันแคมป์อะไรกัน โอ้พระเจ้า มันมีเตียง เตียงทดลองเหรอโห สกปรกมากเลย มีอะไรเนี่ยมีผู้รอดชีวิตไข่ผู้รอดชีวิตแล้วก็ ที่สแกนเนอร์แล้วก็หน้ากากกันแก๊สเยี่ยม โอเค แต่งอะไรได้บ้างนะ โอเคมีอะไรบ้างนะแคมป์นี้ มีที่จับ มีที่จับแล้วก็ โอเค ที่สแกนเนอร์ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เดี๋ยวเราไม่รู้นะครับว่าด้านหน้าเนี่ยมีแก๊สพิษหรือว่าอะไรนะครับเพราะว่า มัน drop หน้ากากกันแก๊สแล้วนะครับผมกลัวว่าด้านหน้าเนี่ยจะมีอะไรนะครับเดี๋ยวเราสวมหน้ากากก่อนเลย โอเคยังไม่ได้เก็บมาจากในกล่องนะ นี่ไงหน้ากากกันแก๊สโอ้เท่มากๆเลยโอ้โห สุดยอด ข้างหน้าน่าจะมีแก๊สพิษแน่นอนเลยนะ มันเหมือนกับพื้นที่ติดเชื้อนะดูดิ ประตูยังติดเชื้อเลย พระเจ้านี่มันที่อะไรกันเนี่ย สแกนดูดิ มันสแกนอะไรวะเนี่ย โอเคเสียเวลาไม่ได้แล้วเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเวลามันเดินเรื่อยนะมืดลำบากอีก มาดูซิว่ามันขุดไปได้ไหมนะ เตียงเนี่ย เหมือนกับเตียงทดลองอ่ะเฮ้ยนี่มันตัวทดลองหรือเปล่าวะ เฮ้ย มันทดลองอะไรกันเนี่ย อ้าวขุดไม่ได้เฉยไอ้นี่ล็อกเกอร์เหรอ เยี่ยมล็อกเกอร์ขุดไปได้โอเคขอรับไว้นะ อ่างอ่ะ โอ้ยอ่างก็เก็บได้แต่สกปรกไปนิดนึงนะเลือด โอเคเก็บเข้ากองแล้วก็ออกเดินทางกันเลยเก็บเข้ากระเป๋าต่างหากล่ะ โอเคเยี่ยมออกเดินทางกันเลย โอ้ด้านหน้าจะมีอะไรนะ เดี๋ยวขวาสินะ ฮึบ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  โหบรรยากาศวังเวงมากเลยเสียงโอ้โห มันได้ยินเสียงอะไรด้วยอ่ะ ผมว่ามีแน่ๆนะ ย่องย่องย่องต้องอย่าให้มันรู้ตัวก่อนเราจะเสียกระสุนโดยใช้เหตุไม่ได้นะ ยังไม่รู้เลยว่าข้างหน้าจะมีตัวอะไรอีกนะพวกซอมบี้อะนะ โอเคเคลียร์มีกองอยู่ด้วย ในกล่องมีกระสุนมีนมมี นี่มันกลหนักนี่ว่า เยี่ยม พระเจ้าให้กลหนักมาเนี่ยข้างหน้าต้องมีอะไรแน่ๆโอเคงั้นเอากระสุน ที่ไม่ได้ใช้เก็บเข้ากระเป๋าก่อนนะ โอเคเยี่ยม ไหนดูซิว่ากลหนักมันยังไงเนี่ยด้านในมีอะไรบ้าง ด้านในมันต้องมีซอมบี้แน่ เอานะพร้อมซ้ายขวา ไม่มี เคลียร์ มีเหล็กกับมีเสื้อเกราะไม่เอาดีกว่า โอเคห้องนี้เคลียร์ โอ้ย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  frame rate ตก ดาวน์โหลดทรัพยากรอะไรหรือเปล่าวะเนี่ย เอ้ยเอ้ยมีซอมบี้อยู่ เฮ้ย เฮ้ยมันขึ้นอะไรวะน่ะด้านขวาความก้าวหน้าเฮ้ยมันตัวอะไรน่ะ มันดูเหมือนซอมบี้เอ๊ะ แต่ไม่ใช่ อ๋อมัน ขึ้นที่ด้านขวาว่าสปอร์เหรอ ซอมบี้กลายพันธุ์หรือไงวะเนี่ย โอ้โหเมืองนี้แม่งตั้งแต่เมื่อกี้แหละ มีโต๊ะผ่าตัดมีอะไรเนี่ยแปลกๆแล้ว มีอะไรบ้างนะโอ้เจอกระเป๋าแล้วเยี่ยมเย้ สุดยอดเพื่อนๆเรามีกระเป๋าอีกใบหนึ่งแล้ว โอ้ยต่อชีวิตไปสัก นิดหนึ่งนะเพราะว่ากระเป๋ามันจะเต็มแล้ว โหของเยอะมากเลยตอนนี้ เดินทางมา20 วันได้แล้วมั้งเนี่ย safe zone ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะ ไม่ได้เอา จอมอนิเตอร์กล้องวงจรปิดมานะไม่รู้ว่า โอเคเก็บไปให้หมด เซนสโตร์โอ้ยปืนร้านปืนไปดูซิว่ามีอะไรบ้างนะ โอ้โหไม่มีอะไรเลย โอเค ไปลุยกันต่อนะโอ้ยโอ้โหเยอะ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 โอ้โห กระสุนก็ เปลืองกระสุนอีกแล้วทำไงได้มันไม่ใช่ตัวธรรมดานะผมต้องเคลียร์รีบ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 โอ้โห รีบเคลียร์นะเพราะว่าโอ้ดาบไม้ไม่เอา โอ้ยตอนนี้จะมืดแล้วผมว่าเราจะได้ค้างที่นี่นะคืนนี้ โอเค โอเคโอเค โอ้โหเพียบเลย ตายไปสอง โอเคต้องลงไปเคลียร์นะ เฮ้ยมันตกลงมาจากไหนอะเฮ้ย เฮ้ยงงโอ้มันเป็นหมอก ไอ้พวกนี้แม่งมาจากหมอกเหรอ นึกว่ามันกลายพันธุ์ซะอีก หรือว่ามันกลายพันธุ์วะ โหนั่นมันโบสถ์นี่ว่ะ โหออกมาจากโบสถ์เพียบเลย ไประลึกความผิดในโบสถ์หรือไงวะ โอเค โอ้ว้าวด้านหน้ามันเป็นเหมือนโกดังแฮะ เฮ้ยมาอีกแล้ว มันเหมือนกับเป็นตัวกะโหลกอะ ใบหน้าซีกนึงเป็นกะโหลกฮะ อ๋อตกใจตกใจไม่มีอะไรวะ อ๋อนี่ไงยังมีอยู่ว่าแล้ว โอเคมาเช็คของดีกว่านะเฮ้ยโอ้โหมีกระเป๋ากระสุน โอ้โหแจ็คพอตเจอ2ใบในเวลาเดียวกัน ในเวลาอันสัน โอ้โหมันทำอะไรกันวะน่ะถือขวานด้วย เพียบเลยเนี่ยหมู่บ้านอะไรกันวะเนี่ย โหถืออ๋อ ไอ้นี่มันโจรนี่ว่ะ มันสิงโจรได้ด้วยโอ้โอ้โอ้เกิด เฮ้ยนี่มันโรงตีเหล็ก มีอะไรกันบ้างนะโรงตีเหล็กนี่ ไหนไม่มีอะไรเลย โอเคเปิดแล้วนะไหนมีอะไรอยู่บ้าง ไม่มีใครอยู่เลย โอ้ โอ้โหมันมาไม่หยุดไม่หย่อน มาไม่หยุดไม่หย่อน กดใช้พกกดนะครับเพราะว่ากระสุนพกเนี่ยเยอะมากนะ ไปดูในโบสถ์แล้ว หวัดดีกดกับพกตายซะ กดกับพกมันก็มันไปอีกแบบนะมีอะไรบ้างนะ โอ้โหมีอาหารมีเหล็กมีแอปเปิลทองมีกางเกง diamond นะ แต่กางเกง diamond เรามีเอายังไม่มีเปลี่ยนเลย หรือว่าหน้ากากกันแก๊สมันกันไอ้ที่มันเป็นแก๊สเมื่อกี้ที่เป็นหมอกอ่ะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค ตัวอะไรวะน่ะ เสียงเหมือนหมา โอเคเตรียมอาวุธก่อนนะ โอ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดโอ้ยโอ้ยมือลั่นโอ้โหทิ้งละ โอ้โหกับปืนอยู่ไหนวะเนี่ยเผลอมือลั่น <laughs> เปลี่ยนแม็กไม่ทันหลุดมือ โอเคเคลียร์ตัวอะไรอยู่ในบ้านไอ้นั่นอะ บาเบีย ตัวอะไรอยู่ในนี้เนี่ย โอ้โหมีปีกด้วย มันวิวัฒนาการบินได้แล้วเนี่ยโอ้พระเจ้า โอ้โหวิวัฒนาการมีปีกด้วยโอ้โหเกินไปลูกพี่ เกินไปแค่ลำพังพื้นก็ยุ่งยากแล้วแม่งมีปีกเนี่ยยิ่งกว่ายุ่งยากซะอีก โอ้ยโอ้ยตัวอะไรเอามองไม่เห็นเอา เฮ้ยมันล่องหนเอามันปลาอะไรมาเนี่ย โอ้ยตาบอดตาบอดโอ้ยเข้าตา นั่นไง อ้าวเรื่อง โอ้ยเจ็บเลยเจ็บเลยโอ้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 ย มันเป็นหมอกเห็นไหมหมอกแก๊สอ่ะ น่าจะสูดดมไม่ได้นะ ดีที่มีหน้ากากกันแก๊สนะเนี่ย เอาหายไปไหนวะ เอามันหายตัวหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยแม่งกัดซะยับเลย มาอีกแล้วไม่หยุดไม่หย่อนเผลอไม่ได้เลยขุดไอเนี่ยเฮ้ยมีโอ้โห โอ้โหมันเป็น NPC หรือว่ามันชาวบ้านโดนกลืนกินวะเนี่ย อ๋อไอพวกนี้อาจจะเป็นชาวบ้าน NPC ก็ได้นะที่โดนกลืนกินอ่ะ โอเค เคลียร์แล้วมั้งเนี่ยหมดแล้ว โอเคไปกันต่อดีกว่านะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เคลียร์ โอเคด้านหน้าเหมือนมีอะไรนะต้องไปดู มันเหมือนกับเป็นบ้านนะ โอเคอาวุธพร้อม นั่นไง ฮึบฮึบ โอ้โหจะมืดอีกแล้วแป๊บแป๊บ จะหมดวันอีกแล้ว เฮ้ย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 เอ้ย โหนั่นมันอะไรกันเนี่ยโคตรโกดัง เฮ้ย เพียบเลย โอ้ยมันปลาอะไรมาเนี่ยเอาตัวอะไรเนี่ย โอ้มั่วตัวโอ้โห เจอคนหนักหน่อยเป็นไง ดีว่าแล้วทำไมมันให้คนหนักมาเนี่ยเพียบเลย โกดังนี่เป็นพันตัวได้มั้งเนี่ย เข้ามาจอมโจรถือหน้าไม้เหรอมานี่ ปักไฟก่อนปักไฟก่อนเดี๋ยวมันเกิดโอ้โห กดพกก่อน โอ้ยโอ้ยกระสุนหมด พระเจ้าโอ้ยโอ้ยเยอะแยะเยอะแยะตาแปะ เอาไปคนหนักโอ้โหกราดไม่ยั้งกราดไม่ยั้งขอนอนก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวหาเตียงตั้งนอนแอบนอนแถวนี้ก่อน ฝันดีฝันดีไอ้พวกสัตว์ประหลาดเจอกันพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยว วันที่39โอเค reloading เข้ามาเลย โอ้ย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 ขอโทษขอโทษโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เฮ้ยมันหายตัวนะเนี่ยมีตัวล่องหนนะ โหแม่งวิวัฒนาการไวมาก โอเคเพียบเลยนะโอ้โหขอออกไปก่อน กดกระเพาะก่อน เพราะมันมีกระสุนเยอะนะผมก็เลยกดกระเพาะก่อน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยข้างบนข้างบน นั่นไงตัวล่องหนเห็นแต่ตาแดงๆ โอ้ลูกซอง โอ้ยไม่ reloading ก่อน โอ้ยโอ้ย มาเรียงด่าหน้ากันเข้ามา เรียงหน้ากันมาเลย โอ้โห โอ้โหตีแรงด้วยนี่มีชุดเกราะจะเต็มแล้วเนี่ย ใจเย็นเกรงใจชุดเกราะ ผมหน่อยพี่ใจเย็น โอเคกินน้ำก่อนนะจะลุยนะ จะฝ่าเข้าไปแล้วจะฝ่ามันเข้าไปแล้ว โอเค โอ้โห เจอปืนกลหนักหน่อยโอเคเรียบร้อยหายดิ เจอคนหนักหายไปดิ น่าจะหมดแล้วมั้งโดนไปหมดดงเมื่อกี้ กวาดเรียบอ่ะเมื่อกี้ หมดแม็กเลย โอเค โหนี่มันน้ำอะไรเนี่ย โอเคผู้รอดชีวิตแล้วก็ได้ด้ามจับมา โอ้นี่แม่งลงทุนมาเพื่อแค่นี้มันเกิดอีกแล้ว โอเค โกดังก็เคลียร์ เดี๋ยวเราไปบุก เมืองหิมะกันดีกว่านะอยากรู้ว่ามันมีอะไรนะแต่ว่าอากาศหนาวแน่ๆเลยเพราะว่าตอนนี้ บอกเลยนะครับว่าถ้าไม่มีเสื้อกันหนาวนะ อยู่ไม่ได้นะครับหิมะแม่งโคตรเย็น แต่ทำไงได้นะเผื่อมันมีให้ที่ไหนสักแห่งนะ อากาศเย็นก็กลายเป็นน้ำแข็งนะเลือดลดอีกโอเคเดินทางได้ ฉันพร้อมจะไปแล้ว3 2 1โอ้โหเดินไกลมากเหนื่อยแล้วเนี่ยไม่มีม้าโหเปียกคิดถึงเปียกจังเลย เดี๋ยวค่อยไปหาใหม่ดีกว่าตั้งชื่อว่าปื๊ด โหนี่มันเมืองหิมะนี่ว่าโอ้โหอากาศมันเริ่มเย็นแล้วเนี่ยโอ้พระเจ้า เดี๋ยวเอาไม้ของ ไอ้นี่ไปปลูกที่ safe zone เราดีกว่านะ ตัดไม้ก่อนแล้วกัน ไม่มีขวานเลยเว้ยโอ้มีนี่หว่าขวานใช้มือก็แล้วกัน โอเค ได้ต้นอ่อนแล้ว <coughs> อ้าวแล้วมันไปทางไหนวะเนี่ยดูแผนที่แป๊บ ซ้ายขวาโอเคต้องซ้ายสิขวาร้ายซ้ายดี โอ้โหจ้าเอ๋มันจะเริ่มมืดอีกแล้ว แป๊บแป๊บจะมืดแล้ว เดินทั้งวันนะเนี่ยโอ้ยเจอบ้าน โอเค ยืนรอจนค่ำเลย อากาศหนาวมากเลย ต้องเข้าไปในบ้านแล้ว สวมหน้ากากกันแก๊สก่อน โอเค มีชุดอะไรวะเนี่ยชุดโอ้โหเป็นชุดหนังอย่าเลย ไม่เอาไปดีกว่าเอาแต่ชุดเกราะสีแดง อัศวินแดงอะนะ ไหนมีอะไรบ้างเอ่ยบ้านเนี่ย มีชาวบ้านแบบนี้น่าจะ safe zone ละมั้ง ซอมบี้ไม่น่าเกิดหรอกมั้งแต่ผมเห็นกล่องหลายกล่องเลยนะ เดี๋ยวมาไล่ดูทีละกล่องกันเลย โอ้โหมีอะไรวะน่ะ โอ้โหกล่องของขวัญเหรอ โอ้มันเป็นหัวเปิดไม่ได้ มีกระสุน โอเค โอเคของมีอะไรอีกบ้างนะ ไปดูสิ โอ้พระเจ้า กระสุนเหรอ เก็บไว้ก่อนนะ ไข่อะไรวะเนี่ยชักเกอร์ แล้วก็ธง เฮ้ยเสื้อกันหนาวให้มาจริงด้วยเอาเรื่อง ตอนนี้เราก็ออกไปเดินเตะๆได้แล้วนะ โอเคเฮ้ยมีพกกลัวด้วยว่ะ สุดยอดเจ๋งเจ๋งเจ๋ง โอเค ผมว่าเดี๋ยวใส่ชุด เสื้อกันหนาวแล้วก็ไปลุยด้านนอกกันเลยนะ ประตูไม่ออกนะครับชอบออกหน้าต่างอ่ะก็เท่มันเท่อ่ะมันดูแบบโหดโคตรอันตราย ออกหน้าต่างเนี่ย <coughs> โอเคเดี๋ยวจะไปทางไหนต่อนะ ตรงไปเลย โอเคทางนี้แล้วกัน โอ้ นี่มันอะไรกันวะเนี่ยมันเป็นเหมือนโบสถ์ เอาตัวซอมบี้นี่ว่ะ โอ้ยพกรัวเบามากพกรัวโอ้ไม่ตายอ่ะ โอ้ยเย็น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 อ่ะโอ้ย ตอนลืมใส่เสื้อกันหนาวโอ้ยโอ้ยโอ้ยแข็งตายเอา อุ้ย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 หนาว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  พระเจ้าช่วยโอ้ยหายละโอเคเยี่ยม โอ้ แม่งหนาวโอ้ยตัวระเบิด ทหารพีชีพนี่ว่ะ โอเค หิวเลือดก่อนนะ โอเค ไปซ่าแม่งซอมบี้เนี่ยไหนมาดูซิว่ามันมีอะไรบ้างนะ โอ้ยอาหารแอปเปิ้ลขนมปัง ปิดประตูนะ โอ้กล่องนี้มีอะไรนะ เฮ้ยนี่มัน Gatling ที่เราตามหามานาน โอ้กว่าจะเจอเนี่ยมาเจอถึงนี่เลยนะเนี่ย โอ้ยต้องลองหน่อยแล้วอุ้ยโคตรจ้าบ มันเหมาะแก่แบบ โอ้ยมาจากไหนวะเนี่ยเอ้า แต่ว่าระยะประชิดนี่ไม่ควรนะ เราควรจะเก็บไว้ยิงพวกบอสนะ แล้วก็พวกที่ตัวใหญ่ๆอ่ะ โอเคงั้น Gatling เราจะไม่ค่อยใช้นะ เอามาใช้ปืนพกปืนกลก่อน อย่างนี้ก็กลหนักอะนะ โอเควันนี้ก็มืดอีกแล้วนะครับขอตัวนอนที่นี่เลยแล้วโอ้ยมีในกล่องมีกระเป๋าอีก เยี่ยมโอ้กระเป๋าเรามี4ใบ5ใบ6ใบแล้ว ดูดิว่าโอ้ยได้ scope ด้วย scope อะไรวะลองดูดิ อ๋อ scope มันคูณน้อยคูณ2เอง ที่เราใช้นี่คูณ4กว่านะต้องกลับเปลี่ยนกลับไปอันเดิม ใช้ เล็งไกลกว่าโอเคหาที่นอนก่อนซอมบี้แม่ง นอนไม่ได้เอา ต้องทุบหามุมโอเคนอนได้แล้ว วันที่41โอ้พระเจ้า โอเคได้เวลาออกเดินทางต่อแล้ว ไหนดูซิแผนที่เนี่ยมีอะไรบ้างนะ ตอนนี้รู้สึกวังเวงมาก เฮ้ยนั่นมันเมืองโอ้พระเจ้าไม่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 ฝนหิมะตก ต้องหาที่หลบไม่งั้นพวกซอมบี้เกิดแน่ ทัศนวิสัยแย่มากหิมะตกอ่ะ เราจะมองเห็นซอมบี้ได้ยากนะ ไม่ควรออกไปไหนตอนหิมะตกหรือฝนตกนะ โอเค ในเมื่อนอนไม่ได้มันนอนไม่ได้นะซอมบี้เต็มเลย ผมต้องขึ้นไปที่สูงนะ ไหนไหนอยู่ไหนวะหาไม่เจอต้องขึ้นที่สูงนะเพื่อน โอเคต่อตัวนะ โอเค อึ๊บ เอาอึ๊บ <coughs> โอเค ขึ้นมาดูด้านบนนะ นั่นไงเจอตัวแล้ว บังอาจมารบกวนการนอน อ้าวหาย เฮ้ยหายเฉยเอามาอีกตัวหนึ่งแล้วเอา หนึ่งนัดโอ้ยิงยากอ่ะโอ้สไนก็ยิงยากโอ้โหระยะประชิดเนี่ย โอเคงั้นก็นอนเถอะนะ อ๋อนอนดีกว่า ให้หิมะหยุดตกก่อน หนาวมากเลยตอนนี้ โอเค คืนที่42วันที่42วัน42แล้ว โอเค มาดิ เอาเหรอตะกัว เข้าทางประตูไม่เท่นะเข้าทางหน้าต่างก็ได้วะ ไม่มีอะไรเลย ไหนเสียงอยู่ตรงไหนนักหนามาซะ เข้าอย่างเท่ อ้าว NPC เหรอ Elf Trader ไม่เห็นมีอะไรเทรดเลย ในกล่องมีอะไรเนี่ยโอ้มีกล่องอะไรไอ้มีหนังสือใครเขียนก็ไม่รู้ ไม่อ่านนะผมไม่เน้นอ่านนะ ยิงเลย มาดิ โอเค ไม่มีอะไรนะเคลียร์นะโอ้นั่นไงยังมีอีก เยอะว่ะ เฮ้ยมันออกมาแล้วหนึ่งนัดสองโอ้โหซอมบี้จิ๋วเฮ้ยยาซอมบี้จิ๋วกดพกกดพกกดพก โห เหงื่อตกเลยนะดอกเมื่อกี้ ไหนมีอีกไหมเนี่ย มาสิ โห หมู่บ้านนี้ไม่ค่อยมีอะไรเลย โอเค หมดหรือยังเนี่ยน่าจะเคลียร์แล้วแหละ ยังมีอีกหลังนึง โอเค โอ้โหตัวระเบิดฟรีชีพเหรอ ระเบิดไปดิ โอ้ยโอ้ยหิวอ่อนหิวอ่อนไม่ไหวไม่ไหวหัวใจลดเยอะเลย ดับไฟดับไฟ ไม่มีอะไรเคลียร์ โอเคน่าจะหมดแล้วล่ะ ยังมีอีกที่หนึ่งสินะ โอเคออกเดินทาง ดีเลย วันนี้ก็วันที่ 42 แล้วล่ะ ผมออกจาก safe zone มาไกลมากเลย ผมจะถอยหลังกลับไม่ได้แล้ว ก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์คนละ1ไลค์แล้วก็ คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เรามาไป วันที่ 100 ด้วยกันนะครับอยู่ ดูผมไม่จบจนกว่าจะครบ 100 วันนะครับโอเคถ้ากดไลค์กันแล้วนะครับรอ EP ต่อไปนะครับ นั่นมันอะไรกัน เฮ้ยหรือว่า เฮลิ นั่นมันฮอนี่ว่า เฮลิคอปเตอร์ มีอะไรกัน เดี๋ยวมาดูกัน EP หน้าว่าจะมีอะไรนะ